สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ความผิดหนักหนา บุคคลระดับผู้นำติดโซเชียล ถ้าใช้งานผิดอันตรายครับ ดูสมเด็จวุ้นเส้นเป็นตัวอย่าง โพสต์ข้อความถี่ยิบไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน สุดท้ายสิ่งที่โพสต์ย้อนเข้ามาหาตัว มีความเท็จเป็นสาระสำคัญ โดนัลด์ทรัมป์อีกคนโพสต์จนนำไปสู่การก่อเหตุจลาจล ม็อบสนับสนุนทรัมป์บุกเข้าไปภายในรัฐสภาสหรัฐเมื่อปี 2564 ทักษิณนี่ก็ใช่ โพสต์ด่าคนอื่นไปไปมามาเข้าตัว แพทองธารกำลังเจริญรอยตาม ช่วง 3-4 วันมานี้โพสต์รัวๆ กลางดึกวันที่ 13 สิงหาคม โพสต์สตอรี่ใน Instagram แชร์ข้อความระบุว่า Everything you do come back to you. Do good, be good แปลเป็นภาษาไทยว่า ทุกสิ่งที่คุณทำจะย้อนกลับมาหาคุณ จงทำดี จงเป็นคนดี นอกจากนี้ยังแชร์ข้อความ If you have the chance to make people happy, just do it. Sometimes people are struggling silently. Maybe your act of kindness can make their day. แปลเป็นภาษาไทยว่า หากคุณมีโอกาสทำให้คนอื่นมีความสุขก็จงทำมัน บางครั้งคนอื่นก็กำลังดิ้นรนอย่างเงียบๆ และบางทีการแสดงความกรุณาเมตตาของคุณอาจทำให้วันของพวกเขาดีขึ้นก็ได้ และข้อความ Kindness is free แปลว่า ความเมตตาไม่มีค่าใช้จ่าย วันที่ 17 สิงหาคม โพสต์ IG Story แชร์คำสอนของแม่ชีศันสนีย์ สถิรสุต การได้รับกำลังใจ การได้รับกำลังใจเป็นเรื่องดี แต่การสร้างกำลังใจให้ตนเองเป็นเรื่องที่ดีที่สุด สติเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราอยู่เหนือความชอบชังได้ ก็ไม่ได้จะแดกดันอะไรหรอกครับ เพียงแต่นึกถึงเหตุและผลที่แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่แล้ว สิ่งที่โพสต์มันกลับหัวกลับหาง น่าจะโพสต์สารภาพผิดมากกว่า 21 สิงหาคม วันเกิดแพทองธาร และวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนคดีคลิปวุ้นเส้น เจ้าตัวบอกว่าจะไปศาลแน่นอน ก็คงเป็นไปตามนั้นครับ อย่างน้อยดีกว่าไม่ไป แต่คงช่วยอะไรได้ไม่มากนัก เพราะอุ๊งอิ๊งคงไม่ชี้แจงกับศาลมากไปกว่าที่ยื่นคำให้การต่อศาลไปก่อนหน้านี้ ในเชิงกฎหมายยังไม่เห็นนะครับว่าจะมีใครฟันธงว่าแพทองธารรอด มีแต่ฟันฉับว่าไม่รอด เพราะเปรียบเทียบกับคดีของเศรษฐาทวีสินแล้ว กรณีของแพทองธารอยู่ในข่ายละเมิดจริยธรรมร้ายแรงมากกว่า แต่นั่งทางในไปมาหลายตลบแล้ว จะบอกว่าเบากว่าก็ได้ หนักกว่าก็ได้เช่นกัน กรณีของเศรษฐาทวีสินมีพฤติกรรมเกี่ยวโยงข้อกฎหมายชัดเจน คือการตั้งรัฐมนตรีที่ไม่มีคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี เป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ย้อนกลับไปดูคำวินิจฉัยอีกครั้งครับ การที่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งเศรษฐารู้หรือควรรู้ถึงข้อเท็จจริงต่างๆ เกี่ยวกับพฤติการต่างๆของผู้ถูกร้องที่สองพิชิตชื่นบาน ดังกล่าวโดยตลอดแล้ว แต่ยังเสนอแต่งตั้งให้ผู้ถูกร้องที่สองเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 ย่อมเป็นการกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ พ.ศ. 2561 หมวด 1 ข้อ 8 ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งข้อ 27 วรรค 1 กำหนดให้การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมในหมวด 1 ให้ถือว่ามีลักษณะร้ายแรง อันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 5 ด้วยศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมาก 5-4 วินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่ 1 นายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 1 วรรค 1 วงเล็บ 4 เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 5 เมื่อความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 แล้ว รัฐมนตรีต้องพ้นตำแหน่งทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 167 วรรค 1 วงเล็บ 1 โดยให้นำมาตรา 168 วรรค 1 วงเล็บ 1 มาใช้บังคับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งต่อไป ทีนี้ไปดูคำร้องของสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 36 คนครับ ขอให้ศาลสั่งให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบกับมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 ประเด็นของแพทองธารอยู่ที่แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นฝ่ายตรงข้าม รวมทั้งคุณลุงประธานวุฒิสภากัมพูชาอยากได้อะไรจะจัดให้ ถือว่าพฤติการดังกล่าวของนายกรัฐมนตรีเป็นการทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ทั้งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 50 มาตรา 52 มาตรา 161 มาตรา 164 วงเล็บ 1 วงเล็บ 4 และยังฝ่าฝืนประมวลกฎหมายอาญาหมวด 2 ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรและหมวด 3 ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักร และมาตรา 157 ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อีกทั้งยังฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระปี 2561 ข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 8 ประกอบข้อ 27 วรรค 1 อันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง รวมทั้งเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงข้อ 11 ข้อ 12 ข้อ 13 ข้อ 15 ข้อ 16 ข้อ 17 ข้อ 19 ข้อ 21 ประกอบกับข้อ 27 วรรค 2 เพราะตามพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีเจตนาและความร้ายแรงนี้เกิดจากการกระทำดังกล่าวกับสมเด็จฮุนเซนในสภาวะสงครามและเกี่ยวกับบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยของไทยย่อมเป็นเรื่องร้ายแรง เป็นไงครับ เปรียบเทียบให้เห็นรายละเอียดแล้ว คดีเศรษฐาเหมือนเอาไม้ทุบหัวทีเดียวสลบ แต่ของแพทองธารมาเป็นชุดทุกทิศทุกทาง คำพูดในคลิปนำไปสู่การตีความได้สารพัด รวมทั้งความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ สาหัส ความผิดครั้งนี้หนักหนาทีเดียว Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ